สวัสดีค่ะ อาจารย์เดีย Miss Angel Healing Tarot ค่ะ วันนี้นะคะ อาจารย์จะใช้ศาสตร์ไพ่รูปหัวใจค่ะ ในการทำนายดวงให้เข้ากับช่วงเทศกาลนะคะ ช่วงนี้ก็คือช่วงวาเลนไทน์นั่นเอง เรามาดูกันค่ะว่าในแต่ละปีนั้นศาสตร์ไพ่รูปหัวใจนี้ค่ะ จะสามารถทำนายที่สุดแห่งปีในเรื่องความรักของคุณ แต่ละราศีจะเป็นอย่างไรพร้อมกับอาจารย์จะแนะนำเคล็ดลับเสริมดวงให้กับความรักของคุณเพื่อให้ความรักของคุณเนี่ยมีความมั่นคงหนักแน่นมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะรับที่สุดแห่งปีของชาวราศีกรกฎนะคะ เป็นไพ่ใบนี้ค่ะ The Empress ค่ะ ปีนี้ชาวราศีกรกฎถือว่าเป็นปีที่สมหวังมีความสุขที่สุดแห่งปีค่ะ เพราะว่าไพ่ของคุณนะคะบ่งบอกว่าในปีนี้ความรักของคุณเนี่ยจะมีความอบอุ่นอ่อนโยน มีความสอดคล้องลงตัว แล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้นำที่คุณจะสามารถผสมผสานสอดคล้องทำให้ครอบครัวของคุณนะคะใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขที่สำคัญนะคะ หากคุณคิดที่จะต่อเติมหรือว่ามีสิ่งใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งครรภ์หรือว่าการเริ่มต้นชีวิตคู่ด้วยสิ่งใหม่ๆ ธุรกิจใหม่ๆ ก็จะทำให้ความรักของคุณเนี่ยยิ่งมั่นคง แล้วก็มีสิ่งที่ทำให้ความรักของคุณ เขาเรียกว่ามีความแนบแน่นประสานกลมเกลียวกันมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ในเรื่องของเทคนิคเสริมรักเสริมดวงความรักของคุณให้มั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะ ในปีนี้ค่ะ คุณมองเลยค่ะ ที่บ้านของคุณนะคะ อาจารย์บอกว่าให้มองที่มุมบ้านของคุณค่ะ ในทิศตะวันตกเฉียงใต้ค่ะ ให้คุณนำโต๊ะเล็กๆมาวาง แล้วก็เป็นนกคู่ค่ะ ให้เป็นคริสตัลด้วยนะคะ หรือว่าจะเป็นแก้วก็ได้ค่ะ ที่มีลักษณะใสอะค่ะ เป็นนกคู่ไม่ว่าจะเป็นนกกระเรียนหรือว่าเป็นสิ่งที่เป็นเป็ดมันดารินที่บ่งบอกถึงในเรื่องของความรักอะค่ะ ที่เป็นคู่ๆให้คุณมาวางเอาไว้ค่ะณจุดนี้มุมนี้ค่ะ จะดึงดูดพลังงานของคุณที่จะทำให้ความรักของคุณที่มีความสุขอยู่แล้วเนี่ยมีความสุขมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีความมั่นคง แล้วก็ยังจะสามารถทำให้คุณเนี่ยสร้างพื้นฐานความรักที่ดีๆต่อยอดขึ้นไปได้อีกด้วยค่ะ